กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ14นะคะ ก็ มานะคะ1441 เด่นก็เข้านะคะ ส่วนล่างนะคะ87นะคะ ไม่คิดว่าจะมาอีกนะคะ หลุดสายวิ่งของเรามานะคะ87เนาะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ91นะคะ91ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง15นะคะ จับ1มาหลายคู่นะคะ เจาะไม่เข้าน่าเสียดายตัววิ่ง5มานะคะ นี่4ก็เข้าเนาะ ส่วนนอยปกตินะคะ18นะคะ แอดมิน913นะ โอ้ยเสียดายมากเลยเนาะ26ให้เด่น2เจาะ2ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ VIP นะคะ52นะคะ ก็ยังดีมาตัวเน้นตัวชอบให้เนาะ ล่างนะคะ62ก็หลุดไปสรุปแล้วเข้า2นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าบน นอย VIP เข้าล่างนะ เข้าบนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ แล้วเมื่อวานแนวทางธูปนะคะ ก็เข้านะคะพี่น้อง เข้าจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะ ลองแอดกันเข้ามาดูนะคะ แนวทางแค่3ตัวนะคะ เมื่อวานแนวทางธูปนะแค่3ตัวนะคะ มาเต็มๆเลยเนาะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะ วันนี้นะคะมีรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ แอดมินจุด2แท่งนะคะ จับแต่แนวทางธูปพอนะคะ ตัวเลข6ตัวนะคะ แนวทางธูปนะคะ แค่2แท่งนะคะ ถ้าเป็นวันปกตินะคะ ถ้าเป็นฮานอยนะคะ แอดมินจุดแค่แท่งเดียวนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มี8นะคะมี8มี7มี4มี6มี0แล้วก็มี1นะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ วันนี้ชอบ5นะคะเด่นไปที่5นะคะเด่นไปที่5กับ0นะคะเด่นไปที่5กับ0แต่เม็ดเดียวแอดมินก็ให้0แล้วนะคะเงินไหลพี่น้องก็ยังมา0นำเขาอีกเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เด่น5นะคะก็จะมี51นะคะ51แล้วก็จะเป็น52 57 59นะคะ ส่วนเด่น0นะคะก็จะเป็น01 02 07 09นะคะ แปลงร่างนิดนึงเนาะพี่น้อง0ครับอันนี้ก็5 6นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ก็จะมี3 5 4 3 4 5 7 1 8 0 4 7นะคะ ลืม39นะคะ39ไปด้วยนะคะ ตามทุกวันนี่แหละตัวนี้นะไม่มาไม่เป็นไรตามนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะตัวนี้ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น59 56 10 70นะคะ แล้วก็จะเป็น51นะคะ53 45นะคะสำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าไลน์นะคะอย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ SO นะคะ DASA นะคะ8805นะคะบริการ99นะคะเนาะ เดือนนะคะ เพราะว่าที่แอดมินเก็บนะคะเพราะว่า1คือแอดมินนะคะก็ เอาส่วนหนึ่งนะคะเอาไป ไหว้นะคะซื้อของเซ่นไหว้ให้กับ ตาไข่แล้วก็ให้กับน้องนะคะแล้วก็ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินก็ทำบุญนะคะทำบุญให้กับ บ้านน้องนะคะบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ บ้านคนแก่นะคะเนาะ ส่วนทำบุญนะคะ สร้าง ศาลาสวดอภิธรรมศพนะคะแอดมินก็ทำเองนะคะด้วยโดยที่แอดมินสนับสนุนช่องนี่แหละพี่น้อง แอดมินก็ไม่ได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปทำด้วยเนาะเพราะว่าบางทีนะคะ เดี๋ยว พ่อแม่พี่น้องก็จะว่าให้แอดมินได้เนาะ แต่แอดมินก็เอาส่วนนี้แหละ ส่วนที่พ่อแม่ พี่น้องสนับสนุนช่องแล้วก็ส่วนที่พ่อแม่พี่น้องเข้าห้องใหม่นะคะแอดมินก็ไปช่วยทำบุญให้เขาเนาะเพราะหนึ่งคือเราทำด้วยใจนะคะทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะคะ เนาะพี่น้องจ๋า เราทำแล้วเราสบายใจนะคะเราไม่ทำเยอะเกินไปนะคะทำพอดีพองามนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือเราต้องดูแลพระในบ้านนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเรามีพ่อแม่แค่คนเดียวนะคะแอดมินก็ทำ กับพระในบ้านนะคะ จากแต่ก่อนนะคะไม่เคยมีอะไรเลยนะคะตอนนี้นะคะพ่อกับแม่ก็คือถามว่ามีไหมก็พออยู่พอกินนะคะไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าแค่นี้แอดมินก็ภูมิใจแล้วเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า